ข้าแต่พระเจ้า โปรดให้ข้าพระองค์เป็นเครื่องมือแห่งสันติของพระองค์ ที่ใดมีการเกลียดชัง ให้ข้าพระองค์หว่านความรัก ที่ใดมีการบาดหมาง ให้ข้าพระองค์หว่านการยกโทษ ที่ใดมีการแตกร้าว ให้ข้าพระองค์หว่านสามัคคีธรรม ที่ใดมีการสงสัย ให้ข้าพระองค์หว่านความเชื่อ ที่ใดมีความว้าวุ่นท้อถอย ให้ข้าพระองค์หว่านความหวัง ที่ใดมีความมืดมน ให้ข้าพระองค์หว่านความสว่าง ที่ใดมีความโศกเศร้า ให้ข้าพระองค์หว่านความยินดี โอ้ข้าแต่พระเจ้า อย่าให้ข้าพระองค์แสวงหาการประเล้าประโลมใจ แต่ให้ประเล้าประโลมใจผู้อื่น มิใช่แสวงหาความเข้าใจ แต่พยายามเข้าใจผู้อื่น มิใช่แสวงหาความรัก แต่รักเขา เพราะด้วยการให้ทำให้ข้าพระองค์ได้รับ ด้วยการยกโทษ ข้าพระองค์จึงได้รับการยกโทษ และในความตายของพระองค์นั้นเอง ที่ทำให้ข้าพระองค์ได้รับชีวิตนิรันดร์ อาเมน